ดวงซวย การเงินสะดุด แก้ด้วยวิธีนี้ คนเราส่วนใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนล้วนแล้วทุกคนต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาชีวิตเหมือนกันทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งเลยที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ง่ายมากขึ้นเลยคือการขอบคุณขอบคุณปัญหาขอบคุณอุปสรรคต่างๆที่คุณพบเจอสุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณไม่ยอมรับมันอ่ะ คุณก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดีคุณจะไม่มีพลังในการทำงานคุณจะไม่มีพลังในการใช้ชีวิตคุณจะไม่มีไอเดียในการหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างแหละมันมีข้อดีแอบแฝงอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมองลึกๆเลยคุณก็จะเจออย่างเช่นภาพเบื้องหน้าอาจจะเห็นแต่ความสำเร็จแต่ภาพเบื้องหลังอ่ะโอ้โหผมแก้ไขปัญหาต่างๆกว่าจะมายืนในจุดๆนี้ได้ขอบคุณที่ทำให้ผมเก่งขึ้นขอบคุณที่ทำให้ผมพัฒนาตัวเองมากขึ้นผมเริ่มต้นจากศูนย์กว่าจะมาประสบความสำเร็จสร้างธุรกิจร้อยล้านได้ขอบคุณความลำบากของผมในวัยเด็กเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดผมเกิดมาเป็นลูกคนรวยสุดท้ายแล้วผมใช้ชีวิตยังไงก็ได้ผมอยู่อย่างสุขสบายผมไม่ต้องทำอะไรเลยทำให้ผมได้รู้ว่าในการที่ผมประสบความสำเร็จได้เนี่ยผมโคตรภูมิใจในตัวเองเลยเพราะนั้นเหมือนกันเลยเหมือนที่ผมบอกกับทุกคนเลยว่าเราเจอปัญหาขอให้ขอบคุณมันมองให้ลึกไปมากกว่าสิ่งที่คุณเจอพอคุณขอบคุณแล้วคุณจะรู้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่คนประสบความสำเร็จทุกคนต้องเจอเพราะฉะนั้นคุณก็จะพัฒนามันแล้วคุณก็จะไปต่อสักวันก็ต้องถึงเส้นชัยสักวันหนึ่งครับ ผม เคแมน เด็กช่างร้อยล้าน